สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาพวกรอยจากกระนะครับ เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะครับปิดบริเวณช่วงที่เป็นรอยกระนะครับ หลังจากนั้นทิ้งไว้สัก 10-15 วินาทีนะครับ เพื่อให้เจ้าตัวคอนซีลเลอร์ของเรามันเซ็ตตัวลงบนผิวนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ฟองน้ำค่อยๆกด tap บริเวณที่เราลงคอนซีลเลอร์เห็นไหมครับว่าเจ้าตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยจะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น พวกรอยต่างๆ ที่เราอยากจะกดมันจะทำให้ปกปิดได้ดีมากขึ้นนะครับทำให้ไม่เปลืองคอนซีลเลอร์ด้วยและที่สำคัญคือผิวของเราเนี่ยมันจะรับพวกเนื้อคอนซีลเลอร์นะครับและหลังจากนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะเพิ่มเติมนะครับเราสามารถค่อยๆเกลี่ยเติมบริเวณจุดต่างๆ ได้อีกใช้เทคนิคเดิมซ้ำๆเลยนะครับนั่นก็คือให้เจ้าตัวคอนซีลเลอร์เขาเนี่ยเซตตัวลงบนผิวก่อน หลังจากนั้นนะครับเราถึงจะใช้ฟองน้ำนะครับค่อยๆกดเห็นไหมครับแค่นี้เองผิวเราก็จะดูเรียบเนียนแล้วก็เป็นธรรมชาติ หน้าของเราก็จะดูไม่หนาด้วยครับหลังจากที่เราได้บริเวณช่วงพวงแก้มแล้ว เราจะเปลี่ยนสีคอนซีลเลอร์ให้สว่างขึ้น 1 เบอร์ ถ้าเกิดใครมีปัญหาพวกรอยกระต่างๆ ที่เป็นสีเข้ม เราจะใช้เจ้าตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยสีเดียวกับผิว หรือว่าเข้มกว่าผิวนิดนึง เพื่อให้กลบพวกรอยดำได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเป็นใต้ตานะครับ เราก็จะใช้สีที่สว่างกว่า 1 เบอร์ เพื่อให้ใต้ตาของเราเนี่ยดูสว่างนะครับ ลงบริเวณที่เป็นรอยคล้ำใต้ตาบริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ฟองน้ำค่อยๆ กดซ้ำนะครับ บริเวณที่เราอยากจะเกลี่ยแบบนี้นะครับ สังเกตว่ากดซ้ำแบบนี้เบาๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆนะฮะให้เขากระจายตัวออกด้านข้าง เห็นไหมครับว่าหลักการที่ถูกต้องคือตรงกลางต้องสว่างแล้วต้องด้านข้างนะครับ ให้พอดีผิวหรือเข้มกว่าผิว หลังจากนั้นนะครับเราจะรอให้คอนซีลเลอร์เขาเซตตัวนิดนึง แล้วเราจะลงเป็นแป้ง translucent หรือแป้งฝุ่นทับอีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วก็ลงแป้ง two way ก็ได้ครับ